สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับเราค่ะช่องพลายแสบสั้นขวัญเมืองนะครับเรามาเจอควานคนดัง
ครับ
ดังมาก
ดัง
ดังขนาดไหนไม่รู้
ปาน
ตอนนี้คุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
ผมมาเป็นผู้ช่วยเขาครับ
อ๋อเป็นผู้ช่วยคุณไม่ได้เป็นควานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นผู้ช่วยรอแบบว่าช่วยงานช่วยอะไรนิดหน่อยครับ
ช่วยเก็บเหรียญ
<laughs> ครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่บ้าน บ้านอะไร
บ้านอะไร
บ้านอะไรนะครับตำบล
ตะกูครับ
บน
ตากูครับ
ตากู อำเภอ
ขอสินะ
ขวาวศรีนรินทร์นะคะวันนี้ก็มาเจอกับพลายอะไรของคุณมาพลายอะไรครับ
พายอันนี้พายนำโชคครับผม
พันวิทย์ พลายนำโชคกับพลายทองเงินเนาะ
ครับ
โอ้เห็นข้างหลังนึกว่าชุดพี่ขวัญพี่เซมนะเนี่ย ชุดเหมือนกันเลย
ชุดใหม่ครับชุดใหม่
อืมชุดใหม่วันนี้มากับโอ้ ทำไมควานเราถึงเครียดจัดมาเจอคนดังกว่าใช่ไหม
สวัสดีครับ
ตกลงสองคนนี้ใครดังกว่ากัน
เออไป
อืมอ๋ออย่างเงี้ย
มีอยู่วะ
โอ้ยเจ๋
โอ้ย
โอ้ very good
ตาตักซึ่งตั้งเดาใส่กันอย่างเดียวเลย
เออ ดังบ่ดังเขาอ่าขึ้นเรือก็ยังแบบว่าอะไรนะ
เออคือว่าไปตกเรืออยู่ใส่
เออ
เขาเขาทิ้งผมไว้
เขาทิ้งผมไว้
ป๊าดคุณได้กล้าถิ่มน้องวะ
เขาลืมผม
อ๋อ
ผมน้อยใจมากเลยวัน
ตี
เออน้องจะ <laughs> เพราะอะไรเขาถึงทิ้งคุณ
นั้น เขานึกว่าแต่ผมน่ะขับรถสิบล้อใช่ไหม
มัน
คน
มันมันสิบล้อนี่มันขึ้นบนเรือใช่ไหม
ขึ้นบนเรือ
โอ้แต่เธอ
อืม
แต่ผมเนี่ย
ไปนอนตรงไหน
ไปอยู่บนเรือ
แต่ไม่ได้อยู่บนสิบล้อ
บน ไม่ได้อยู่บนสิบล้อผมไปนอนบนดาดฟ้าเรือ
เออ
ไอ้ที่มันเป็นให้คนเขานั่งชมวิว
อ๋อ
เออ
อืม
แล้วทีนี้
แล้วตอนเขาลงโจว่าลงน้ำเขา
นอนตอนตอนไปนะไม่เป็นไรแ
อ่า
เออ
ต่ตอนขากลับเนี่ยผมรู้แล้วว่าตรงไหนมันมีที่นั่งบ้าง
เออ
อ๋อ
ผมก็เลย
ไปนั่งในเรือ
เดินไปนั่งตรงนั้น
อ่า
แล้วคนคนอื่นเขาอยู่ในรถสิบล้อหมด
เออใช่ครับ
คนก็เลยนอนอยู่นู่น
<laughs> เออนี่ ผมก็นอนอยู่นั่น
เออ
อืม
แล้วคนเขาก็สิบล้อไปเลยเขาไม่ได้มองหาคุณ
แล้วคนในสิบล้อก็นึกว่าแต่ผมอยู่ข้างหลัง
เออ
แต่คนข้างหลังก็บอกว่าอยู่ข้างหน้า
เออ
ผมก็เลยได้อยู่ที่เรือ
แล้ว ได้อยู่ที่เรือใครโทรตามทีนี้ คุณโทรตามเขา
ผมตื่นมาผมไม่เห็นรถผมก็เลยโทรตาม
ร้อง
เอามานี่มานี่
ร้องไห้ไหม
มาไอ้สิผูกเคสให้
ฮะร้องไห้ไหม
ก็คนให้เอามาเด้อคนเด้อบักหลาเอ้ย้
โอ้ โอ
เอาดี
โอ้
อยู่ดี
ผูกแขนด้วย
นะครับนามกระสิบ
พี่ รอดแล้ว ครับหน้ากันบกสิบ
ผูกแขนผูกแขนแล้ว
เอาผูกเคส
แต่เซอร์บื้นบ่ละพี่
หับหับหับไอ้โค้ชเนาะ
เออก็รอเออนะพี่ก็รอเออปรับเออ
โอ้แต่งตัวไปแล้วนะครับทีมนี้ส่วนพี่ขวัญของเรา
ครับไปแล้ว
ยังไม่ลงรถนะพี่ขวัญของเราคือเจ้าภาพอยู่ตรงนี้ไงเจ้าภาพอยู่ใกล้ ทีมนี้เขายังไม่ได้เขียนหน้านะคะนี่ นี่อันนี้เป็นพี่ชายคนโต แม่นเพื่อนเจ้าภาพเขาอยู่ไกลยุกยุ
ควานก็คุกขวัญ
ใกล้
สั่งมาจากคุกขัน
โอควานจากขุขัน <laughs> ฮะเจ้าภาพอยู่ไกลขนาดไหน สองกิโล โอ้เจ้าภาพของเขาอยู่สองกิโลจากตรงนี้นะคะแล้วเขาต้องแห่มารวมอยู่มารวมที่นี่ส่วนของเราพี่ขวัญง่ายหน่อยเจ้าภาพอยู่นี่ค่ะนี่เส้นประกำมาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ แล้วก็เราก็แต่งหน้าเรียบร้อยมาจากบ้านแล้วรอแค่ ถึงเวลาก็ลง ลงแต่งตัวนะครับอันนี้พลายพลายอะไรนะวิทย์อะไรโชค
ไปนำโชคครับ
นำโชคอันนี้อันนี้ทองเงินนะคะของเขาเดี๋ยวจะไปไปที่บ้านเจ้าภาพนะคะแล้วก็จะไปจัดหน้าแต่งหน้าอยู่นู่น นี่ถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลัง นี่เขายังแต่งตัวไม่เสร็จอยู่นะคะตอนนี้
เก็บใจกูอยู่นะกุญแจลงรถนะ
ยังเติมขาอยู่ เมื่อกี้ขายาวนี่ต้องต่อขาสั้น เอาเอา
กางเกงกับใส่ยาก
เออเออ
ไม่เคยใส่ นานๆใส่ที
เออ ดูครับดูพ่อลูกครับ <laughs> อันนี้งานครอบครัว มาอันนั้นอันนั้นคนโตนะคะอ่าพี่ชายคนโตลุงหลาม นี่ลุงเหลิมขาดใครขาดอำตีมาโอ้ทำมาอำตีมาอีกครบทีม วันนี้เรามาคุม หรือว่ามาเป็นผู้ช่วยหม่องนะคะมาเป็นผู้ช่วยหม่องโอ้ ทำไมพี่พี่ขวัญได้เสบียงแบบว่า นี่ค่ะเป็นยาสมุนไพรอย่างหนึ่งเลยนะคะนี่เจ้าภาพตัดมาให้ต้นข่อยนะคะต้นข่อย มีทั้งอ้อยค่ะพี่ขวัญ อิ่มเลยวันนี้อยู่บนรถแต่ก็ อาหารกินคือสมบูรณ์มากนะคะนี่ ต้นอ้อยต้นข่อยนะคะ กินรอกินรอก่อน อ่า ก่อนเฮนะคะ ของเราดีกว่าเขาหน่อยเจ้าภาพเราอยู่ใกล้ เขาจะไปตรงไหนขยับสิ อืมภาพเราอยู่ใกล้ แล้วก็นี่ค่ะโอ้อาหารพี่ขวัญเยอะค่ะต้นโพก็มี เจ้าภาพก็ ต้อนรับดีมากเลยนะคะ ต้นนี้ช้างก็น่าจะกินนะคะนี่ นี่ที่พักที่พักสะดวกสบายนะคะ เหมาะ
นี่คือการสร้างกางเกงกันเลย
คุณ เบิ่งพอกับลูกนี่จักน้ำอาบบ่อาบ <laughs> แต่ละคน <laughs> นี่จะจับส่งยัดใจไปอย่างเดียว
เจ้านี่
<laughs>
มาจากกัมพูชาบ่พี่
เออ เออลูกก็ฮะอันลูกเพิ่นก็ยัดส่งไปอันพ่อก็ไม่ยัดส่งไปอีกเพิ่น
เราคิดเต้ย กินข้าวแล้วดิ
กินแล้วกินมาแต่เช้าแล้ว
กินมาแต่บ้านอยู่ขณะนี้ พ่อใหญ่น้ำนางกินผู้เดียว จ้า โอ้ตาจ้าให้จ้าแล้วตัวสิกินข้าวอีกบ่ล่ะ
กินนะ
กินว่าเตยกินกับพ่อใหญ่นั่น
บ่ทันได้หิวไหมครับ เพราะว่ากินมาบางสิออกมานี่ไหมครับ
<laughs>
ครับขอบคุณหลายๆแม่เดี๋ยว เราเลาะเที่ยงพุ่นละเบิ่งกัน
เบิ่งก่อน <laughs> ตอนนี้เจ้าภาพเรียกไปกินข้าวนะคะเพราะว่าของเรานี่คือเรียบร้อยจากบ้านทุกอย่างค่ะ ทั้ง ช้างก็จัดหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ทั้งควานก็กินข้าวอิ่มมาเรียบร้อยแล้วมีหมดบ่ล่ะ ก็วันนี้อาจจะมาเจอหลายๆทีม พี่ขวัญก็มาเจอคู่อริเก่าด้วยนะคะ ทองเงิน แต่ว่าทองเงินอยู่คนละเจ้าภาพนะคะ ไม่ใช่เจ้าภาพเดียวกัน อาจจะได้แห่มาเจอกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอสักพักรอ อ่ะ
เข้ามาบ่
รอเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญก็จะได้ลงมาแต่งตัวนะคะ นี่มองเราก็ หาที่พักก่อน รอเหมือนกันเตรียมศาสตร์ตกลงจะเอาศาสตร์หรือเอาปี
เปลี่ยนใจครับ
<laughs> เปลี่ยนใจเอาปีมองมัดมองมัดหลายอยู่ ขวัญก็อิ่มแล้วค่ะขากลับก็ อาหารขึ้นรถไปกินคืนนี้ต่อเลยเนาะเพราะว่าหลังจากเสร็จงานนี้นะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ดเนาะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเราอยู่บ้านอะไรนะคะ บ้านอะไร ก็ช่วงเย็นเราก็จะเดินทางต่อไปที่บ้าน โคกบุ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้พี่แซมไปประจำการรออยู่แล้วนะคะ ควานเล็กก็น่าจะเดินทางไปคนเดียวนะคะ วันนี้ใช้เดียวก่อนช่วงเช้า ไปนั่งกินนอนกินรออยู่ที่อำเภอปราสาท เดี๋ยวเราจะตามไปสมทบนะคะ นี่ก็จะเป็นรถ คันของลุงเลิมนะคะ อันนี้คือมาสองเชือก พลายนำโชคแล้วก็พลายทองเงินนะคะ ขยับอาควันอีกวะล่ะว่าแดดช่องวันนะ อืม ตอนนี้ตอนนี้ยังล่มอยู่เดี๋ยวสักพักถ้าแดดส่อง มันก็เริ่มส่องแล้วได้ตื่น ขยับมาไว้รถ แดดเริ่มส่องแล้วเดี๋ยวขยับให้พี่ขวัญมาอยู่ในร่มตรงนี้นะคะนี่ เดี๋ยวก่อนหน้านี้อาจจะได้ชมไลฟ์นะคะ นี่ก็ถ่ายคลิปให้ชมย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวจะได้ชมไลฟ์ว่าวันนี้ อ่า เจอใครบ้าง มีทีมงานไหนมาบ้างนะคะ เห็นได้ยินว่า มีเยอะมากวันนี้ช้างเยอะมาก อาจจะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ ใครจะโลกว่ากันแต่ของเราเด่นแน่นอน เพราะว่าจัดลายนี่ รับประกันได้เลยว่าอาจารย์บรรลัยศิลป์แล้วก็ทีมงานซุ้มน้ำเงินของเรานะ ไม่ทำให้เจ้าภาพผิดหวังแน่นอนนะคะ ค่ะพี่ขวัญเข้าร่มก่อนค่ะเข้าร่ม เพราะว่าแดดเริ่มส่อง บิดสายปะ บิดสายไฟบ่นั่น นอนอาหารไม่กินนะคะด้านล่างมีเยอะแยะไม่กิน อยากโชว์งานนะคะหนู หนูว่าอยากลงแล้วเดี๋ยวรอเวลาก่อนพี่ขวัญถ้าพี่ขวัญลงมาตอนนี้น่าจะเล่นดินแล้วก็ลายที่เราแบบว่าตั้งใจ น่าจะหายหมด หุ่น มาอีกแล้วลืมอะไรอีกแล้วตอนนี้
ลืม ยานพาหนะ
ยืนยันฐานะคืออะไร
คือจะเอารถไปจอดไว้วัด
อ๋อไปจอดไว้วัด
เออใช่ใช่
วัดวัดเขาอยู่ตรงไหน
วัดบ้านตากแดด อยู่อีกบ้านหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่ง
เหรอกิโล
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ขวัญนะครับดู
พอแล้วไป
พอแล้วเติบไปวะช่วยยกเขาอะ
เดี๋ยว มัดเชือกนี่มันดีก่อน
ฮะ
เดี๋ยวพี่มา
<laughs> เอาแล้วพี่ขวัญเอา พอดีละเดี๋ยวเขาไปแล้วดิ ของคุณอยู่ใกล้วัดไหมหรือว่าที่นี่ตรงนี้อยู่ใกล้กว่า
ทางโน้นทางโน้นใกล้กว่าแต่ผมไม่ใกล้หรอก
อืม อ่ะอันนี้เขาก็จะเอารถไปจอดที่วัดนะคะเขามีพนักงานเยอะเขาช้างสองเชือกพนักงานกี่คนนี่
เอาไหมเอาไหมไปลงมาไหม
ฮาวิท พวกคุณช้างสองเชือกพนักงานกี่คน
สองคนครับสามคน
อืม
บี
ติดอะไรข้างในหรือเปล่าติดโซ่หรือเปล่า
ฝั่งนู้นเลย เอาไหมเอาไหม มันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตาม ในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะของเขา ของเองเหรอ อ่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ